ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Rohan M นะ ก็อยู่กับช่องรวมมิตรนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาลง PVP นะครับ ไปฟาร์มครับ ฟาร์มของนะครับ แล้วก็ผมก็จะไปลงในรอบ ตอนคนน่าจะเยอะนะ ผมเพิ่งแตกมาเมื่อกี้ ผมลองไปลงก่อน เอามาของมาแล้วนะ status ไปมั้งโอเค อันนี้ผมจะเลือกเป็นใส่วิทย์ก่อนนะครับผม ถ้าผมใส่เด็กไปเลยคือแบบมันจะบางมากนะ มันจะบางเกินไปอ่ะ มันจะฟาร์มไม่ไหวอ่ะ มันเปลืองเลือดด้วย ผมก็เลยใส่วิทย์แล้วกัน พลังโจมตี ห้าพัน ก็น่าจะพอได้อยู่ อาจจะอาจจะช้านิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ เอออันนี้ก็จะเป็นเออของผมนะครับ ก็จะมีม่วงละสองชิ้น ผมใส่หินความเสียหาย PVP นะ แล้วก็ลดความเสียหาย PVP อ่าทำไมมันมาเยอะจังวะ มันเยอะเกินไปเปล่า ฮัลโหล เฮ้ย มันเยอะเกินไปเปล่า โอเค น่าจะแบบแล้วครับ ผมจะทำหัวนะ หัวขึ้นม่วงอีกชิ้นนะครับผม ผมก็จะใส่หิน เพิ่มพลังป้องกันทั้งหมดนะครับ พอดีมีอยู่ชิ้นหนึ่งก็เลยจะใส่ไปแล้ว ผมไม่ได้ซื้อ นี่เราก็ปั่นฟาร์มครับ อ่าผมดูออฟด้วย ออฟผมส่วนมากก็จะเป็นออฟฟ้านะครับ ผมหาได้แค่นี้ออฟฟ้าครับ ออฟส้มออฟอะไรมันแพงเกินไปครับ ผมสู้ไม่ไหวจริงๆ เครื่องประดับผมก็จะมีสีส้มสองชิ้นนะครับ แล้วก็สีฟ้าสอง คือแหวนผมอยู่ในอีกดีหนึ่งนะ แหวนส้ม เดี๋ยวผมก็จะโอน น่าจะพรุ่งนี้แหละครับ ผมน่าจะโอนเข้ามาในดีครับ ไอ ดี นี้ก็จะเป็น ไอ ดี หลักผมนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้โหดอะไรมากมายนะ แต่ก็พอกลางๆนะครับ พอเล่นได้อยู่อะ แต่ก็ถ้าไปสู้เขาก็ไม่ไหวอะ พอเล่นได้อยู่ครับ ผมก็ไม่ได้เติมนะ ผมก็เอาของจากในเกมครับไปขาย ขายแล้วก็มาซื้อของอะไรเงี้ย ไอ้พวกหินนี่คือผมก็เปิดได้นะครับ เปิดได้คือผมสมัครประมาณสัก สี่ห้า ไอ ดี นะ แล้วผมก็ไปสุ่มตอนเขาเปิดเซิร์ฟใหม่ๆ เขาจะให้โค้ดนะครับ ประมาณ สี่ห้า โค้ดมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ผมก็สุ่มมาได้นะหิน ผมก็เลยโอนมา ไอ ดี นี้แล้วกัน ผมรอของอีกสักแป๊บก่อน ผมจะไปทำ ออฟน่าจะยังใช้ไม่ค่อยได้ว่ะ ผมยังไม่ได้ซื้อของเลยนะว่ะ ซื้อยาบับ ส่วนมากผมจะซื้อทีละชิ้นนะ หมื่นหนึ่ง ผมไม่ซื้อแบบแพ็คหนึ่งเจ็ดหมื่นนะ ผมใช้แค่ไม่กี่อย่างอะ ผมใช้แค่นี้ก็พอแล้ว คนน่าจะไปไหนกันหมดผมก็ไม่รู้นะ หายไปหมดแล้ว ไม่เห็นเลย พวกนี้ผมไม่ไหววะ โอ้โห วันหนึ่งเวลนี้จะขึ้นสักสองสามเวลนะครับ ตอนนี้น่าจะขึ้นไปแล้วเวลสองเวลอะ ผมว่าจะให้มันถึงเวลสักห้าสิบเก้าสักหน่อยวันนี้ ถ้าถึงเวลสาม เอ้ย ห้าเก้านี่มันน่าจะนานนะ เดี๋ยวผมทำหมวก เดี๋ยวผมทำหมวก เป็นสีม่วงก่อนแล้วนะครับ คลิปนี้ ผมจะมาทำวันละคลิปวันละคลิปนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะมีการถ่ายทอดสดนะ ใน YouTube นะครับ ผมติดตามผมได้นะครับ สายนี้เขาก็จะเป็นสายแบบธนูนะ พวกคีคนที่ชอบคีนะ ก็เล่นได้นะครับ แต่คีผมไม่ค่อยติดอ่ะ ติดทีละหมื่นนี่วะ แต่ผมคิดว่ามันก็หนุกนะนะ มันก็แล้วแต่คนละครับ ว่าจะชอบเล่นอะไร ผมชอบสายเนี้ย มันแบบคีมันโหดดีอะ skill มันแรงอยู่นะ ผมยังทำ quest ไม่ได้นะครับ quest quest ผมนี่ต้องเวลห้าสิบเก้านะ ผมถึงจะทำได้ เพิ่งเวลห้าแปดไปเลย อืม เอาละ เวลยี่สิบเจ็ดแล้วยังไม่ตันเนาะ นี่ผมไม่ใส่ด้วย น่าอยู่ที่แปดแล้วครับ เดี๋ยวรอสักครู่น่าจะ เงียบแล้วนะตอนนี้ บอกไม่ก่อนครับ ผมดึงมาเลยแล้วกัน ผมน่าจะไหวอยู่รีบๆฟาร์ม ใช้สูตรนี้ได้นะครับ ดึง ดึง monster มานะให้มันเยอะๆ ถ้าเราเป็น skill แบบหมู่นะครับ แต่ถ้า skill เดี่ยวผมก็ อาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่ ถ้าเป็น skill หมู่ก็อาจจะใช้ได้ครับ เพราะ skill ผมมันเป็น skill หมู่ครับ หมู่น่าจะสองสาม skill มั้ง มันก็แรงอยู่นะ ผมก็ดึงก่อนแล้วกัน รีบฟาร์ม มาได้มาชิ้นเดียวเองเหรอวะ monster ฟ้ายังไม่เห็นเลยนี่หว่า เอฟเฟกต์ฟ้า ผมจะให้ดูผมอัพ status นะครับ ผมว่าจะอัพ เล็กนะพันแปดนะ คือผมเปลี่ยนผม reset นะครับ มาอัพฟิตก่อนนะ ผมฟังไม่งั้นผมจะฟาร์มไม่ไหวอะ ฟาร์มมาก่อนครับ ตอนนึงครับโทษที
ดีมาก รู้จักความ เอ้า สร้างบ่ย้านตกใส่หัวบักน้อย
ประมาณครับ มีคนมาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เออ เออขอโทษขอโทษขอโทษ อ๋อ อ๋อเพื่อนขอโทษเพื่อน เพื่อนขอโทษเพื่อนขอโทษ เพื่อนผมขอโทษเพื่อนผม เพื่อนขอโทษเพื่อนขอโทษ เอาเพื่อนเราขอโทษ เราขอโทษเพื่อน เพื่อนเราขอโทษเพื่อน โอ้โห แตกครับ ผมรู้แล้ว ไม่แตกเลย
เวลาเปิดแม่ลูก เตียงไม่อยู่
ดีนะครับที่ของยังไม่แตกสักชิ้น เกือบแตกเมื่อกี้ ผมยาหมดอะผมซื้อยา ลงต่อครับ ผมน่าจะไปแล้วนะ น่าจะไหวอยู่นะ โควาเลยนะ ไป น่าจะพอไหวอยู่ เดี๋ยวนึงผมขอปิดแฟลชนิดนึงครับ ผมไม่รู้ว่าจะ คลิปมันจะนานไปปะวะ ถ้าผมจะรอ เฮ้ย บอสเดี๋ยวนะ ตีแทบไม่เข้าเลย รีเซ็ตกันครับ ผมเป็นเด็กแล้วกันให้มันรีบตีนะครับ ผมไม่น่าไปตีเขาเลยเมื่อกี้ แตกเลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้กันนะครับผม เดี๋ยวผมจะมา เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา เก็บเวล เดี๋ยว ผมจะมา รีวิวให้ดูนะครับ จะรีวิวทีละอย่างให้ดูนะ แล้วคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ครับ น่าจะสิบกว่านาทีละ โอเคครับ บายครับผม